ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันใหม่นะคะที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายนะคะและในเช้าวันนี้ที่เราจะมาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าร่วมกันก่อนอื่นสิ่งใดอยากให้เราได้สงบใจอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ สรรเสริญสาธุการพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับกำลังและเรี่ยวแรงที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมาศึกษาพระคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดตาเปิดใจ และประทานความเข้าใจในการที่จะเรียนรู้ถึงพระคำของพระองค์และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพระวจนะของพระเจ้านะคะที่เราจะมาใคร่ครวญด้วยกันนะคะก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีนะคะบทที่4ข้อที่1ข้อที่3นะคะ พระธรรมสดุดีนะคะบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่3นะคะก็ได้กล่าวไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงให้ข้าพระองค์เป็นฝ่ายชอบธรรม ขอทรงตอบเมื่อข้าพระองค์ร้องทูลเมื่อข้าพระองค์จงตรอก ขอประทานช่องทางขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์และขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ข้าแต่ท่านผู้สูงศักดิ์ ท่านจะหมิ่นศักดิ์ศรีของข้าพเจ้าไปอีกนานเท่าใด ท่านจะรักคำไร้ค่าและแสวงหาการมุสาอีกนานเท่าไร จงทราบเถิดว่า พระยาเวห์ทรงแยกผู้จงรักภักดีไว้สำหรับพระองค์พระยาเวห์ทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูล พระองค์นะคะ ค่ะก็พระคำนี้นะคะก็ เป็น กษัตริย์ดาวิดนะคะเป็นคนเขียนนะคะใน พระธรรมตอนนี้นะคะข้าพเจ้าก็ได้แบ่งออกเป็นบทเรียนด้วยกัน2บทเรียนนะคะในบทเรียนแรกเมื่อเราพบทางตันให้เราอธิษฐานนะคะเมื่อเราพบทางตันให้เราอธิษฐานนะคะ ดาวิดนะคะก็ได้พูดว่าเมื่อข้าพระองค์จนตรอกนะคะเห็นว่าหลายๆครั้งนะคะเมื่อเราต้องตกอยู่ในสภาพที่หมดทางไปแล้วก็หาทางออกไม่เจอนะคะไม่ว่าเราจะคิดหรือว่าเราจะพูดและจะทำอะไรก็มักจะไม่เกิดผลนะคะสิ่งที่ดาวิดทำ คือในตอนนั้นนะคะกษัตริย์ดาวิดท่านอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระองค์นะคะทรงประทานช่องทางให้กับท่านนะคะ ค่ะพระเจ้านะคะทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือ เราทุกๆคนอยู่เสมอนะคะ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเราไม่มีหนทางจะแก้ไข แต่พระองค์นะคะทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ อย่าให้เราคิดว่าปัญหานั้นสำหรับเรามันเป็นปัญหาที่หนักเกินไปนะคะให้เรามองดูที่พระองค์นะคะมองดูที่พระเจ้าพระเจ้านะคะจะทรงนำเราทุกๆคนนะคะออกจากปัญหาหรือผ่านพ้นช่วงปัญหาต่างๆได้นะคะโดยที่กำลังที่มาจากพระเจ้าให้เราบอกพระเจ้าว่าปัญหาของเราคือสิ่งใดนะคะให้เราได้อธิษฐานร้องทูลขอต่อพระองค์นะคะพระองค์ก็จะ จัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ค่ะในบทเรียนที่2เมื่อได้รับการดูถูกดูหมิ่นนะคะเมื่อได้รับการดูถูกดูหมิ่นนะคะ ท่านจะถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีของข้าพเจ้าไปนานเท่าใดนะคะในข้อที่2นะคะค่ะก็ พูดถึงการดูหมิ่นนะคะก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่จะเห็นได้ว่าคริสเตียนนะคะได้รับการถูกดูหมิ่นหรือว่าการดูถูกจากคนอื่นนะคะพระเยซูคริสต์นะคะก็ได้สอนให้กับเราทุกคนว่า ถ้าถูกตบแก้มขวาก็ให้หันแก้มซ้ายให้เขาตบด้วย ก็คือการที่ให้อภัยคนที่ไม่ทำไม่ดีต่อเรานะคะเพราะว่าหากเราทำไม่ดีตอบแทนกับสิ่งคนที่ทำไม่ดีกับเรานะคะก็เท่ากับว่านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องของการแก้แค้นนะคะหรือว่าการทะเลาะกันนะคะแต่พระเยซูคริสต์นะคะบอกให้เราทุกคนนะคะได้ อภัยบาปให้ซึ่งกันและกันนะคะมีการอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเรา เพื่อให้เขานะคะได้เห็น ถึงสิ่งที่ดีนะคะได้เห็นถึงพระเจ้าแล้วก็ให้เขาได้กลับมาหาพระเจ้านะคะ หลายครั้งนะคะที่ชีวิตของเราแต่ละคนนะคะคิดว่าการแก้แค้นนี้ต้องแบบว่าต้องชำระนะแค้นนี้ต้องชำระแต่พระเจ้าทรงสอนให้เราเสมอว่า คนที่ทำไม่ดีต่อเรานะคะให้ เราได้ให้อภัยกับเขา ไม่จดจำความผิดในสิ่งที่เขาทำกับเรานะคะเพราะว่าพระคริสต์เองนะคะก็ทรงถูกยอมถูกจับคุมนะคะถูกตบนะคะถูกเฆี่ยนตีและถูกทรมานถูกตรึงที่บนไม้กางเขนนะคะทั้งที่เราจะเห็นได้ว่าพระองค์นะคะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ไม่เคยทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆเลยนะคะ แต่เป็นการตาย เพื่อไถ่โทษความผิดบาปของเราทุกๆคนนะคะมนุษย์ ทั้งปวงนะคะที่บนไม้กางเขนนั้นนะคะพระเยซูคริสต์นะคะได้ทรงอธิษฐานเผื่อศัตรู ของพระองค์นะคะแล้วก็ยกโทษให้กับพวกเขา ที่ทำผิดไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าตาใจของพวกนั้นนะคะก็คือมืดบอดสนิทนะคะแต่สำหรับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระคริสต์ย่อมมีความหวังในอนาคตนะคะคือพระเจ้าจะทรงแยกธรรมิกชนคนที่จงรักภักดีไว้ สำหรับพระองค์นะคะก็ขอให้พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่จะหนุนน้ำใจพี่น้องทุกๆท่านนะคะก็อยากจะให้เราได้อธิษฐานร่วมกันนะคะ สรรเสริญสาธุการพระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่สอนให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้จักการให้อภัยผู้อื่นโดยที่ไม่จดจำความผิดบาปของผู้อื่นพระเจ้าคะ ให้เราที่จะรักซึ่งกันและกันรักศัตรูซึ่งกันและกันเช่นเดียวกันขอมอบฝากช่วงเวลานี้และถัดไปไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะ